สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็จะมาแบบง่วงๆนิดนึง แต่ว่าหัวใจเราจริงๆแล้วมันกำลังเต้นตุบตับตุบตับอย่างตื่นเต้น เราก็มาดูช้าอยู่แหละ ตอนนี้เวลา 5 ทุ่มแล้วก็คือ MV Virgin แม่งออกมาแล้วเนี่ย แต่เรายังไม่ดูเวอร์เกาเลยจ้า แล้วเราก็แบบ โอ้ my god เพื่อน spoil มาเรียบร้อยแล้วว่าแบบตายแน่ มึงตายแน่ ดูแล้วมึงตายแน่ๆ เราก็แบบว่ามา มันจะสักเท่าไหร่กันเชียวไอ้บ้าเอ้ย อ่ะ เราจะมาดู EXO Tempo กันนะคะ ตายอ่ะ คือรู้อยู่แล้วแหละ อัลบั้มเนี้ยมันแบบเตรียมตัวนาน มันแบบว่าบ่มเพาะมาอย่างดิบดี แล้วมันก็จะต้องออกมาปุ้มตุ้มแบบทั้งอัลบั้มอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เราก็จะตายไปเลยเราจะโดนฆ่าตาย ยิ่งกับเซฮุนของเรานี่คือไม่ไหวแน่ๆ ดูแล้วต้องแบบเสียสติแน่ๆอ่ะ แต่ตอนนี้เราจะขอจิ้มเข้าไปแล้วเราจะอุดหู เราจะปิดเสียงไว้ เราจะไม่ได้ยินอะไร ปึ้ง ไปรอไปรอ <laughs> หน้าจอดำอยู่นะคะ ใช้ได้ใช้ได้ เดี๋ยวเราจะ sound check กับอย่างอื่นก่อนนะคะ เช็คกับอะไรดี Baby Boss ละกัน
ไอ้ฉันเกลียดคุกกี้
ฉันเกลียดคุกกี้ โอเค ตายกันแน่ๆ ตายกันไปเลย เริ่มหัวใจเต้นแรงแล้ว ลืมพูดถึงการดู teaser ดู spoil ต่างๆ เขาบอกไว้เลยว่าเรา ช่วงเวลาตั้งแต่เริ่มมี teaser ตั้งแต่แบบใน IG ที่เขาไล่ๆกันมา คือเราก็แบบยุ่งๆนิดหน่อย อาจจะไม่ได้บอกว่า รอหวีดอะไรขนาดนั้น แต่ทุกครั้งที่ดูก็คือแบบเชี่ยมันเอาขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ทุกคนแบบ bad boy ทุกคนมาเต็มมาก อารมณ์ของทุกอย่างที่มาใน teaser ความแบบสีแดงดำ ความแบบว่าทะเลทราย ความแบบว่ารถมอไซค์และเสื้อหนังและขอบตาดำและต่างๆ มันแบบดุดันน่ะ ใช้คำนี้เหอะ แล้วก็คือคาดหวังกับ MV มากๆ เพลงอ่ะ แน่ๆแหละว่าต้องชอบแน่ๆ เพลงมันแบบ beat โอเคมาก แล้วก็ สไตล์ของ MV จะเป็นแบบว่าแสงสี เยอะๆหน่อย แล้วก็จะแบบว่าหมุนๆกล้อง มันก็จะแบบโอ้ หรือเพราะว่าเขาเป็นผัววะ ก็เลยชอบแล้วอ่ะ <laughs> ไม่ต้องทำอะไรยังไงก็ชอบว่าจริง โอเค แล้วก็ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงมาก เราดูเลยดีกว่า จะได้ไม่เป็นการเสียเวลา ในMV 4 นาที 1 วินะคะ เราก็จะมาเริ่มกัน EXO Tempo ไป ตื่นเต้นมาก โอ้ shit นี่คือท่อนแรก เฉินเมื่อกี้คือดีมาก เฉินขึ้นมาก่อน ไม่ค่อยได้เจอเฉินขึ้นเพลงมาก่อน โอ้ my god ถือลูกอะไรสักอย่าง ทุกอย่างมันเร็วมาก ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากค่ะ
Don't mess up my tempo.
โอ้โห คิมใคร โอ้โหโอ้โหโอ้โหแบ็กกี้คือดีมากทุกคนดีมากทุกคนแบบจะไปขับมอเตอร์ไซค์บ้าง เย้เค เฮ้ยนี่คือสิ่งเด็ดโอ้โหนี่โอ้ god โอ้
밖으로 나가 집에 미리 해도 Are you ready?
ไม่ไอ
오늘은 내가 carry 도시나 사이의 케미 이미 나와 놓은 못가 창피해 마구 어정쩡 어버버 할 필요 없다고 챙길 건 없으니 손잡아만 내기 가는 게 맞아 레드카펫 돌아오는 걸 발걸음이 남달라 지금 이 속도 맞춰보자 tempo.
มันไม่หยุดมันยังไม่จบ มันเป็นการกั้นหายใจที่นานที่สุด
아침을 설 레 게 하 는 모닝콜 매일 봐도 보 고 싶 은 밤인 걸
โอ้ my god oh my god oh my god โอ้โห ผมนี่ดูไม่ทันเลย ชยอนเอาซูฮูแล้วโอ้โหเสียงมากโอ้ god
지금 부터 나와 let's get down.
ตกใจเลยดวงตาสีฟ้าของเธอนั้นโอ้การโผล่มาของเธอนั้น มี
Don't mess up my tempo. 들어봐 이건 충분히
เชี่ ย
I said don't mess up my tempo.
เชี่ย
그녀의 맘을 훔칠
จังหวะเพลงแม่งแบบดีมากเลยอะ
리듬에 맞춰 1 2 3 Don't mess up my
เพลงมันแบบไอ้การที่มีท่อนของคำยำยำคำนี้มัน กูจะคอมเมนต์อะไรไม่ได้จบสักทีเนี่ย
여긴 내 구 역 test me.
อุ้ยท่อนต่อกันด้วยอะบ้าจริง
잘 기 어색 하다면 보내줘 message. Now you got me flexing.
ไปครับไปต่อครับชันยอนใส่แว่นแล้วดูดีมากเราชอบนาย
보는 I'm doing alright baby girl you don't know.
ไอคนข้างๆอะบ้าแล้วข้างขวา
지워 내 머리 위에 물음표 내 사전 에 없는 내 라 인 너는 이미 자연스럽게 맞추고 있어 내 tempo.
หล่อสัตว์เลยอะ คอนเซ็ปต์โอ้ก่อน คอนเซ็ปต์ของอันนี้คืออะไรอะคือหมายความว่า มันมีแบบใส่หมวกแล้วก็แบบเดินไปเดินมาด้วยอะหมวกแบบโอ้ยแล่
이대로 난 영원하고 싶다
โอ้ย
So don't mess up my tempo
นี่คือ
Don't slow it up for me.
โอ้
Don't mess up my tempo.
เยส เยสเป็นบีทโอ้
Don't mess up my tempo.
เยสเสียงของคิมไคอันนุ่มนวลและหน้าแผงอกอันนั้น
Don't mess up
จ้าจ้าจ้าพี่โอ้พี่สวัสดีค่ะโอ้โอ้ god โอ้ god เล่ทำไมผมมานิดเดียวเองอะ
나의 귓가에만
ชานยอลเมื่อกี้คือแบบหน้าไหว้มากอะ
밖에 없다고
เอารูปไปดู
세상은
เฮ้ยเป็นชานยอนรูปเป็นชานยอนจีโอกับซูหมี
누구도 건들 수
เชี่ยสวยว่ะ
내 곁 에 너를 지킬게.
อุ้ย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 เอาดิเอากับเขาดิ เชียร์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  performance แม่งต้องดีมากแน่ๆอะถ้าไปดูแบบ live costume ก็แบบจัดเต็มแล้วอะกี่ชุดก็ไม่รู้เนี่ย
모두 그런 널 바라보 게 돼
จ้าจ้าจ้า
I can't believe
โอ้ยชอบมาก
I can't believe 기다렸 던 이런 느낌
สอง โอ้ เสียงนั้น
나만 듣고 싶은
เขาเรียกว่าอะไรนะ
나의 멜로디
ลูกเหมือนลูกบาศก์อะเอามาต่อกันเป็นก้อนใหญ่ๆอุ้ย
떠 나지 않게
ทำไมทุกคนถึงแบบโอ้ god ทำไมมันหล่อจังวะคนเนี้ยจริงด้วยอะเสียง ซฮุนแบบ
어디에도 없을 이런 완벽한 1, 2, 3.
ไอ้เหี้ย นั่นโอ้โหมองอยู่คนเดียวเลยตอนนี้
Don't mess up my tempo. 수 없는 이끌림
ท่าหล่อมากใบหน้าดุดันนั้นก้าวเรานั้นโอ้ขับรถออกจากโชว์รูมเรียบร้อย โอ้ก็นี่คือจับใจความที่อะไรไม่ได้เลยเนี่ยมองแต่แบบผู้ชายเนี่ย เอ้าตอนจบมีถือลูกบาศก์เดินกลับมาหมายความว่าอย่างไรใครถือกลับมา ไอเชี่ยโคตรโคตรเร็วทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากเลยแกดูไม่ทัน <laughs> ดูไม่ทัน เดี๋ยวนะ I can't believe เนี่ยมันดีมากเลยนะแล้วในเนื้อหาของ MV มันคือยังไงวะ มันแบบว่าแดงๆมันแบบว่ามันดูมีอะไรสักอย่างที่เรายังจับใจความไม่ได้อะว่ามันคืออะไรคือมันเกี่ยวอะไรสักอย่างกับรถเหรอเกี่ยวอะไรกับรถแต่ก็มีฉากที่แบบใครเล่นเปียโนแล้วก็เดินเชี่ยต้องดูอีกกี่รอบวะเนี่ยคือแบบจิตใจมันฟุ้งซ่านมากมองแต่หน้าผู้ชายเนี่ยไอ้บ้าจริงอะเพลงอะเพลงแม่งดีเว้ยเพลงแม่งแบบมันใหม่อะมันใหม่สำหรับ EXO หนูอะจะใช้คำว่าหนูเฉยคือเรารู้สึกว่ามันแบบว่า EXO ไม่เคยทำอะไรทำนองนี้มาก่อนจะเรียกไม่ถูกด้วยว่ามันเป็นแนวไหนอะไม่รู้เหมือนกันอะแต่รู้สึกว่าเขาก็พยายามแบบว่าทำสิ่งใหม่ๆที่เขายังไม่เคยทำแล้วซึ่งมันแบบดีมากดีมากๆกับบีทประมาณนี้มันแบบ ไอเสียงเก้าอี้หรือเสียงอะไรสักอย่างเอียดเอียดเอียดเนี่ยโอเคอ่ะมันพอดีกับจังหวะเพลงมันก็ไม่ถึงกับเร็วจนแบบว่าจนปวดหัวหรือว่าแบบฟังไม่ทันหรือว่าเร่งเร้าเกินไปอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ได้ช้าจนเกินไปเราว่ามันอยู่ในจังหวะกลางๆกำลังดีแล้วก็ฟังแล้วสนุกไม่ได้ฟังแล้วแบบว่าเอื่อยน่าเบื่อหรือว่ายังไงเลยอยู่แล้วมันแบบโอเคอยู่แล้วสำหรับการที่เขาเลือกเพลงนี้มาเป็นเพลงโปรโมทแล้วก็สมีของเราเนี่ย <laughs> แล้วก็คุณโอเซฮุนของเราเนี่ยเห็นได้ชัดว่าเขามาไกลมากเขาพัฒนาไปถึงขั้นนี้แล้วปกตินะเวลาท่อนหนึ่งของเขาอะที่เราจะหวีดได้ใน MV อะแบบหน้าเขาโผล่มาพร้อมกับแบบเสียงแรปของเขาเสียงร้องของเขาอะมันจะแบบอ้า อยู่แป๊บเดียวเว้ยแล้วสักพักก็จะแบบโอ้โอ้แต่เนี้ยคือแบบอ้า ยาวมากอะคือแบบ <laughs> คือแบบมันยาวมากแบบเห็นได้ชัดว่าท่อนร้องเขาเพิ่มเยอะมากมีทั้งแรปอันนั้นของตัวเองเดี่ยวๆแล้วก็ตอนท่อนฮุกหลังอะเป็นเสียงนางเด่นขึ้นมาจริงๆเว้ยก็คือน่าจะร้องกันหลายคนน่าจะร้องทุกคนเป็นเสียงทุกคนแต่แบบเสียงเซฮุนเหมือนแบบโดนแบบทำให้เด่นขึ้นมาว่าฟังแล้วแบบเชี่ยเสียงเซฮุนนี่ว่ะโอ้ my god คือรู้สึกภาคภูมิใจรู้สึกยินดีอย่างยิ่งรู้สึกแบบหลังจากวียังของเซฮุนหลังจากการโซโล่ในคอนต่างๆทำให้เขา up level ขึ้นมาและทำให้เขาได้รับความไว้วางใจที่จะมีท่อนร้องเยอะมากขึ้นนะครับจุดๆนี้รู้สึกดีและ feel so good มากๆยินดีอย่างยิ่งที่เซฮุนของเราได้ท่อนร้อง แล้วก็สำหรับคนอื่นๆคือดีมาก costume ดีมากและใบหน้าและเสียงร้องคือแบบพี่หมินจะเป็นทรงแบบผมหยิกหย่อยอย่างนี้แต่ดีโอมานิ่งๆนะเว้ยดีโอต่อดีโอมีจะมีก็มีฉากคู่กับพี่หมินที่ช่วยกันนั่งเรียงไอ้ลูกสี่เหลี่ยมนี่อะไรวะฉันก็ต้องคอยมานั่งปฏิปต่อมีทั้งเรื่องลูกสี่เหลี่ยมมีทั้งเรื่องแบบหมวกกันน็อกที่เป็นแบบเหมือนโฮโลแกรมขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยอะไรวะใครเข้าใจมาบอกทีตอนนี้คิดอะไรไม่ออกเลยง่วงด้วยโอ้ my god เอาละค่ะในเมื่อเราดูกันไม่ทันเราก็ดูกันอีกรอบดีกว่าใน Tempo เวอร์ชันจีนนะคะที่มันออกมาแล้วถูกต้องอย่างยิ่งที่เราดูช้าแล้วเวอร์จีนมันก็ออกมาเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็จะได้วิเคราะห์กันใหม่อีกรอบตั้งใจดูกันอีกรอบอาจจะวิเคราะห์อะไรได้มากขึ้นใน MV นี้นะคะมา Tempo เวอร์จีนและหวังว่าจะได้เจอพี่อีมากขึ้น 1 2 3ไป เนี่ยขับรถเข้ามาโอ้ดีเหลือเกินดีเหลือเกิน
整个世界为他着迷，无法不去在意，就
รูปดีมาก เดินเข้ามาใน ใส่หมวกกันน็อกเดินเข้ามา พี่มินชุดไทยแล้วก็ถืออีลูกบาศก์นี้ทำให้เกิดอะไรขึ้น ถือแล้วหายตัวได้เหรอท่าเต้นดีจริงๆคนคนนี้ โชว์พุงด้วยโชว์อกโชว์ทุกโอ้ถอดเสื้อไปเลย บายพี่ นี่ไงพี่อี้ของเรา ยอดเยี่ยมค่ะ เนี่ยเฉยเลยโอ้ถอดหมวกแล้วหล่อเฉยเลย
Are you ready? 太阳一点这都是我之间的默契。
โอ้แรปจริงก็มาโอ้แรปอิงด้วยโอ้กอดนะโอ้
牵着我，跟着我
มองกล้องได้หล่อมากโอ้โหทำหน้าดุดันทำหน้ากดโอ้ my god หล่อมากหล่อสัสเดินผ่านห้องนี้โอ้ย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 หันมามอง โอ้ยมันตกใจหล่อจังโอ้ยโอ้ย ซาวดีมากเลยบีทดีมาก มันแบบแอบแบบชิลนะเว้ยโอ้ยใช่แบบท่านี้ จ้าจ้าจ้าเออรู้แล้ว คนนี้สองคนนี้มองหน้ากันโอ้ยชอบท่อนฮุกเว้ย Mess up my tempo ไปครับ อุ้ยดีโอ หน้าหมูน้อย ทำยอดเยี่ยมจริง เนี่ยอันเนี้ยมันไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรเลยอ่ะมันเกี่ยวอะไรกับลูกบาศก์อะลูกบาศก์ทำให้หายตัวได้ถือแล้วหายตัวได้
在我的地盘
ตีกดเครื่องบันทึกเป็นเหมือนแบบว่าสอบสวนอะไรสักอย่าง ทำไมต้องสอบสวนกัน
I'm doing alright, baby girl, you don't know.
เดินผ่านบาร์อะไรสักอย่าง เป็นใครเดินผ่านแล้วก็มาที่
tempo.
แล้วคนนี้ก็นั่งกินเหล้าอยู่ สองคนนี้คือนั่งต่อลูกบาศก์กันอยู่เลื่อนไปเลื่อนมาเหมือนเล่นหมากรุก นี่ก็มองเวลาเพราะว่าอะไรนะ เกี่ยวข้องกันยังไงนะ บิดมอเตอร์ไซค์ด้วยโอ้ god ดวงตาอันสวยงามนั้น เยี่ยท่อนนี้ดีมาก คือแบบ ทำให้รู้สึก
Don't mess up my
มันจะหลอนหูก็ไปอีกนานเลย Don't mess up my tempo เนี่ย Oh my god
请看着我的眼睛诉说，听在我的耳边诉说，告诉我你只想爱我，
แน่มีการถ่ายคลิปด้วย
告诉我你只拥有
นี่มันคุณนี่รูปนี้อย่างนี้เหรอ
我，这风雪的淡定自说，
อันนี้เป็น
是否为你变成我，
ฉากดอกไม้มีดอกไม้แล้วก็มีเล่นเหมือนเล่นหมากรุกกันแต่มันเป็นรูปบาศก์
幻想实现这不啰嗦。守着你的会是我。
ผมนี่งงไปหมดเลยครับชอบการแต่งตัวของเซฮุนจัง
Can you feel it? Feel my heartbeat, feel my heartbeat. 包围着我的你，暂时都会 the same.
ค่ะพี่จุน นี่ยังไงอะ พี่จุนนี่เป็นใครอะไรไงอยู่ในห้องนอนที่มีใบพัดอันใหญ่ๆยักษ์
全世界暂停，存在看着你。I can't believe, I can't believe, I can't believe.
โอ้ท่อนนี้ก็ ดี
这个世界为他着迷，为他着迷，无法不去在意，追求的我的melody，
ต่อเรียงกันในที่สุด แล้วทำให้ไฟตรงนี้สว่างขึ้นมาเหรอ
反复回忆
เหมือนเป็น
Going on and on，
นึกออกแล้วนึกออกแล้วเหมือนทุกคนอยู่ในลูกบาศก์ปะ หรือเปล่าวะกูคิดไปเองปะเนี่ยหล่อจังเลยคนเนี้ย tempo เนี่ยมันจะเหมือนแบบได้ยินเสียงเซฮุนเยอะหน่อย ไม่รู้ดิว่ากูคิดไปเองวะ เหมือน หรือว่าทุกคนอยู่ในรูปบาศก์วะพอเขาต่อกันเสร็จแล้วตรงนี้มันไฟสว่างขึ้นมา เนี่ยแล้วก็ถือกลับมาอันนี้คือใครวะ อันนี้คือใครวะ งงจังงงจังงงจังอะไรนะ ดีจังโว้ยฟังหลอนหูฟังจนแบบหูแตกตาแตกก็จะฟัง อยู่ในลูกบาศก์เหรอวะลูกบาศก์เป็นตัวเชื่อมโยงให้ทุกคน วับไปแวบมาแล้วมอไซค์อ่ะคืออะไรอ่ะคือขับมอไซค์หนีเหรอหรือว่าอะไรวะทำไมกูไม่รู้ <laughs> ไม่ get อ่ะผมไม่ get อะครับแต่ว่ามันสวยดีนะครับแต่ผมต้องนั่งคิดอีกสักพักว่าเอ๊สรุปมันคือยังไงนะมอไซค์ลูกบาศก์สืบสวนสอบสวน เครียดนะเนี่ยเครียดนะเนี่ย <laughs> เอาเป็นว่าอะไรสักอย่างเดี๋ยวก็มีคนที่มาวิเคราะห์ออกเองนั่นแหละแต่เราผู้ที่วิเคราะห์ไม่ออกก็จะวิเคราะห์ไม่ออกต่อไปและเราอยากรู้จังว่ามันแปลว่าอะไรนะเนื้อเพลงอะจากที่ฟังไปนะคะก็คิดว่าจากที่อ่านซับ เกี่ยวที่อะไรวะ <laughs> เนื้อเพลงอะมันหมายถึงเกี่ยวกับว่าจังหวะ Don't mess up my tempo อย่าแบบทำให้จังหวะของฉันรวนเลยแล้วเกี่ยวกับเพลงเกี่ยวกับเพลงร้องฉันจะร้องเพลงให้เธอฉันจะอย่างนั้นอย่างนี้เกี่ยวกับเพลงหมดเลย แต่ MV เป็นรถเหรอเป็นรถขับรถแล้วก็เหมือนขับรถหนีเหรอขับรถไปไหนอ่ะ <laughs> ใครเข้าใจมาบอกด้วยนะงง <laughs> หัวตื้อไม่รู้ว่าง่วงไปหมดแล้วเนี่ย เอาเป็นว่าทุกอย่างมันดีเว้ย ผู้ชายดีเพลงดี อัลบั้มดี ไปซื้อจบ ตุกเราซื้อแล้ว เราซื้อบั้มแล้ว เธอไปซื้อบั้มด้วยนะ หยอกหยอกไม่ต้องไปซื้อก็ได้ ไม่รู้แล้วแต่เลย ก็ฝากสนับสนุน EXO ด้วยนะคะ พี่ๆเขาพัฒนามันมาไกลมาก เขาช่วงนี้ก็มีผลงาน หลายๆด้าน ก็ ถ้าทุกคนได้ติดตามก็อาจจะหลงรัก EXO กันนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านทุกคนและโอปป้าของเรา เราจะ support อัลบั้มนี้อย่างแรงกล้า เรารักนะ จุ๊บ ก็ขอบคุณทุกคนที่มาดูคลิปนะคะ ก็คือ react วันนี้อาจจะมึนๆง่วงๆ วิเคราะห์อะไรไม่รู้เรื่องนิดนึง หรือว่าตอนปกติก็อาจจะไม่รู้อยู่ดี คือยากกว่า ข้อสอบปะเนี่ย <laughs> MV ยากกว่า คิดไม่ออกอ่ะ ปฏิปต่อไม่ถูกเลย เอาเป็นว่าเซฮุนหล่อมาก แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่มาดูนะคะ ไว้คลิปหน้าเจอกัน ช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิป เพราะว่าเวลาจะนอนยังไม่ค่อยมีเลย <laughs> โชคดีนะคะทุกคน แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบาย see you จุ๊บจุ๊บ